ครับข้อที่ สามสิบหก นะครับ ในการนำประจุ สองคูณสิบกำลังลบสี่คูลอมจาก infinity เข้าหาประจุบวก ถึงจุดหนึ่งหนึ่งต้องสิ้นเปลืองพลังงาน ห้าคูณสิบกำลังลบสองจูล จุดนั้นมีศักย์ไฟฟ้ากี่โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับตรงนี้สิ่งแรกที่เขากำหนดมาให้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของ Q นะครับ ตรงนี้จะเป็น Q เล็กนะครับ ก็มีค่าเท่ากับสองคูณสิบกำลังลบสี่นะครับคูลอมนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เขาให้มาอีกก็คืองานนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว W นะครับ เท่ากับห้าคูณสิบกำลังลบสองจูลนะครับ ทีนี้เขาให้หาศักย์ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ให้หาศักย์ไฟฟ้านะครับ โดยนะครับเขาเริ่มจากตรงนี้เขาเลื่อนจากศักย์ไฟฟ้าที่อยู่ไกลมากๆนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง หรือ V จุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเป็นมีค่าเท่ากับ V infinity นะครับ ก็อยู่ไกลมากๆครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้อยู่ไกลมากๆนะครับ เคลื่อนเข้ามาหานะครับ จากนั้นเคลื่อนเข้ามาหาจากไฟฟ้าสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายเขาให้หา วี สอง ครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ให้หา วี สอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจากสูตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ W นะครับ เท่ากับ Q วี สอง ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับเราก็แทนค่าลงไปนะครับ W ของเรานะครับมีค่าเท่ากับห้าคูณสิบกำลังลบสองนะครับ เท่ากับ Q นะครับ ก็คือสองคูณสิบกำลังลบสี่ทีนี้คูณอยู่กับ วี สอง นะครับ ตรงนี้เขาให้หาก็เขียนไว้เหมือนเดิมครับ ลบอยู่กับ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ V ที่ infinity นะครับ ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ V อยู่ไกลมากๆนะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้นะครับ ก็คือ วี สอง ลบศูนย์ ก็จะได้ วี สอง เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายตรงนี้นะครับสองคูณสิบกำลังลบสี่นะครับ ไปหารอยู่กับห้าคูณสิบกำลังลบสองนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ วี สอง นะครับ เท่ากับห้าคูณสิบกำลังลบสองนะครับ หารอยู่กับสองคูณสิบกำลังลบสี่นะครับ จากนั้นเราก็เอานำห้านะครับ หารอยู่กับสองนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ตรงนี้ ทีนี้ เลขยกกำลังนะครับ ตรงนี้เราจะย้ายขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะได้เป็น สองจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสองคูณ สิบกำลังสี่นะครับ ตรงนี้เราย้ายขึ้นมาด้านบนนะครับ จากลบสี่ก็จะเป็น สิบกำลังสี่นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะทำนะครับ ตรงนี้ เลขชี้กำลังนะครับ สิบกำลังลบสองคูณ สิบกำลังสี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือกำลัง สิบกำลังสองนะครับ ก็คือเอาเลข บนด้านบนนะครับ ตรงนี้มาบวกกันนะครับ ก็จะเหลือสองนะครับ เราก็จะได้ v ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ ก็คือ สองจุดห้า นะครับ คูณ สิบกำลังสองนะครับ หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อที่ หนึ่งนะครับ ก็คือศักย์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบกำลังสอง โวลต์ครับ